สีแดงครับผมเริ่มกินเบี้ย ฝั่งสีขาวกินโต้ตอบ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัว ฝั่งสีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยหลบ ฝั่งสีขาวจึงขยับเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงซ้อนเรือ สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว สีแดงเริ่มกิน จากนั้นสีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มสวน สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงใช้ขุนกัน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาเม็ดกิน สีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวกินแลกโคน ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินผูกเบี้ย สีขาวจึงขยับโคนผูกม้า ฝั่งสีแดงเอาม้าเข้าไปไล่เรือ สีขาวครับผมเดินเม็ดกินเบี้ย ฝั่งสีแดงได้กินเรือสีแดงครับ โยนม้าเข้าไป สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงเดินม้าตีรุก สีขาวเอาม้ากินแลก ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงเอาเรือกินเบี้ยบุกโจมตี ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่เรือ สีขาวกินแลกโคน สีแดงใช้เรือกิน สีขาวหงายไล่เรือ เรือแดงไปกดม้า สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาเม็ดผูกเบี้ย สีขาวไม่แลกครับ ตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเอาม้าจับเรือ ฝั่งสีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวจับเบี้ย ฝั่งสีแดงกินรุก สีขาวถอยกิน สีแดงกินรุก สีขาวหลบขึ้น ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวกินลุก ฝั่งสีแดงหลบริมกระดาน สีขาวกินเม็ด ฝั่งสีแดงใช้เรือตีลุก สีขาวหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือมาแบบนี้ สีขาวกินเรือ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวปิดเกม ลุกจน สีขาวปูสามเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวจึงปูสี่เบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวเริ่มทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี สีแดงหลบม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ สีแดงกิน สีขาวกินไล่ม้า สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวหลบ สีแดงครับ เดินเม็ด ฝั่งสีขาวเอาม้าจับโคนจับเรือ สีแดงจึงกินโคน สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงเอาเรือหนี สีขาวกินโคน สีแดงเอาม้ากินโคน สีขาวใช้เรือกินม้า สีแดงกินเม็ด สีขาวกินไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวเอาม้าเข้า สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวจับขุน สีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวใช้ม้ากิน ตานี้สีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวครับเลือกที่จะกินเรือครับผม ฝั่งสีแดงก็เอาม้ากินเรือ สีขาวขยับม้าไปกินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดง หลบ สีขาวทิ่มรุก สีแดง หลบ สีขาวปิดเกม รุก จน